สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันครับว่าคนที่ดัดฟันเนี่ยสามารถเสริมจมูกได้ไหม แล้วคนที่ยังไม่ดัดฟันเนี่ยจะเลือกดัดฟันก่อนหรือว่าเสริมจมูกดี เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันครับ ไปกันครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คือวันนี้ผมอยากจะมาปรึกษาครับ คือผมอ่ะ อยากจะจัดฟันแล้วก็อยากจะเสริมจมูกด้วย และทีเนี้ยผมไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรก่อนดีอย่างนั้นนะครับคุณหมอ
อืมจริงๆ ถ้าถามว่าทำอะไรก่อนดีทำให้เสร็จเป็นอย่างๆก่อนดีทำฟันก่อน อันเนี้ยจะดี การจัดฟันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำจมูกเนี่ยสามารถทำได้ไหมคำตอบคือทำได้ เพียงแต่ว่าถ้าเราทำเป็นเทคนิค advance เช่นทำ reconstruction คือแก้ไขโครงสร้างบางทีเขาเรียกว่าโครงหน้าที่เปลี่ยนเนี่ยอาจจะทำให้การวางโครงกระดูกที่เราวางไว้อะในการทำ reconstruction พวกนี้มันอาจจะเปลี่ยนไป ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำเป็นเทคนิคพื้นฐานเสริมจมูกด้วยซิลิโคนเนี่ยหมอว่าทำได้นะเพียงแต่ว่าหลังจากเราทำจมูกไปเงี้ยอาจจะเว้นการเขาเรียกว่านัดกับคุณหมอฟันแบบอ้าปากกว้างๆอะไรเงี้ยเวลาอ้าปากอ้าปากเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาทำจมูกแล้วมันอาจจะไปเคลื่อนตัวซิลิโคนที่หมอวางไว้ได้
ทำได้
ซึ่งปกติโครงสร้างกับตัวซิลิโคนเนี่ยจะเกาะแกนยึดกันแน่นเนี่ยอย่างน้อยก็สามเดือนมี ช่วงนั้นอาจจะต้องเว้น
ขอบคุณนะครับคุณหมอสำหรับคำแนะนำในวันนี้นะครับ
ค่ะ ดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับทุกคนได้ความรู้กันไหมสำหรับใครที่อยากดัดฟันแต่เสริมจมูกควรเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับคุณหมอจะให้คำแนะนำก่อนและสำหรับใครที่ไม่รู้จะไปปรึกษาที่ไหนดีมาปรึกษาที่ The Vogue Clinic ได้เลยนะครับที่นี่เรามีหมอผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมคอยให้คำปรึกษาทุกคนได้อย่างแน่นอนครับมาที่นี่เลยครับ The Vogue Clinic